For Health ลูกหมอพรห่วงใยใส่ใจสุขภาพ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดชุมพร รวมทั้งบุคลากรในหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สามารถเข้าถึงบริการตรวจคัดกรองสุขภาพ เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อภาวะเจ็บป่วยขั้นต้นได้ โดยกิจกรรมจะเริ่มตั้ง และการตรวจคัดกรองวัณโรคปอด ซึ่งกลุ่มโรคดังกล่าวยังคงเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ ที่ก่อให้เกิดความพิการและการเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควรของประชาชนในเนื่องจากจะก่อให้เกิดความสูญเสียทางรายได้ มีภาวะพึ่งพิงและเกิดภาวะค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ยาวนานเกิดขึ้น ตรงขึ้น เพื่อให้ประชาชนกลุ่มวัยทำงานสามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ในการนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
ผมครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ท่านบุคลากรทางการแพทย์ครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลนะครับแล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ สื่อมวลชนนะครับใหญ่ประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เกิดเป็นมะเร็งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพแวดล้อมปัจจุบัน
สอง โอเคครับ โอเคครับ
เราน่าจะเคยได้เห็นใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะได้มาบรรยายนะครับ เกี่ยวกับนโยบายการขับเคลื่อนกำจัดมะเร็งปากมดลูก ซึ่งมะเร็งปากมดลูกเนี่ยพี่ๆอสมทราบดีใช่ไหมครับว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็ต้องหาให้หายสูงมากประสิทธิภาพการรักษาจะดีกว่า เราไปเจอตอนระยะที่ลุกแรง รุนแรงลุกลามแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็เดินทาง เดี๋ยวผมขออนุญาตรบกวน ด้านหลังนะครับ ขยับมานั่งด้านหน้านิดนึง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค แล้วกันก็ว่าไป
เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งปากมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเคพร้อมนะครับ
เหลือประมาณกี่นาทีแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ เอ่อวันนี้ที่ท่านอยากให้ความรู้กับชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งซึ่งมันมีแรงมีรายละเอียดเยอะแยะหมดดังนั้นอยากจะขอความรู้จากท่านหน่อยครับ
ครับคือผมมาในฐานะของเป็นประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งดูแลสูตินรีแพทย์ทั้งประเทศไทยแล้วก็รวมทั้งยังดูแลเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาผู้ป่วยที่เกี่ยวกับเรื่องทางสูตินรีเวช
ครับ
โรคสำคัญโรคหนึ่งเลยก็คือโรคมะเร็งปากมดลูกโรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ป่วยที่ตายจากมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบันนี้เรามีวิธีการดูแลรักษาการตรวจคัดกรองเนี่ยหลากหลายวิธีนะครับซึ่งสามารถทำให้ ลดการตายของผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกลงไปได้เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันนี้ขณะนี้มะเร็งปากมดลูกที่เดิมเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับของการตายของสตรีเนี่ยลดเหลือเป็นอันดับที่สี่แล้ว
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ สตรีไทยจะไม่ต้องเสียชีวิตแบบเรียกว่าไม่ควรจะเสียเนี่ยทีนี้วิธีการในการดูแลรักษาก็พัฒนากันไปเรื่อยๆวันนี้ที่ผมมาที่เพชรที่จังหวัดชุมพรวันนี้นะครับก็ด้วยความคิดว่า ผมจริงๆนะผมไปมาหลายจังหวัดแล้วแต่ที่อยากจะมาชุมพรก็อยากจะมาเผยแพร่ความรู้อันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ก็คือว่าเวลาที่อดีตเวลาเราจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยส่วนมากเราจะต้องให้แพทย์ตรวจหลายคนก็อายกลัวเจ็บไม่มีเวลาแต่ปัจจุบันเรามีวิธีใหม่คุณสามารถเก็บ เก็บเซลล์หรือเก็บเขาเรียกว่าสารคัดหลั่งจากช่องคลอดเนี่ยด้วยตัวเองได้นะที่บ้านไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงกับเรื่องอับอายเรื่องกลัวเจ็บอะไรแล้วก็วิธีการก็ง่ายมากเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีการสอนแสดงแล้วก็ส่งไปตามที่หน่วยตรวจตามตามที่ต่างๆของแต่ละจังหวัดซึ่งเราก็มีอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นเขาจะแปลผลให้แล้วก็จะส่งไปว่าท่านปกติดีท่านควรจะต้องไปตรวจต่อหรือว่าต้องรับรับการรักษาอย่างไรซึ่งก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะนำความรู้เรื่องนี้มาให้แล้วคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวชุมพรนะครับ
ครับปัจจุบันจังหวัดชุมพรสถานการณ์ของมะเร็งเนี่ยเป็นมีมะเร็งที่เป็นปัญหาของชุมพรเยอะที่สุดคือตอนนี้มีเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
อืม
นอกเหนือจากนั้นก็เป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งปอดค่ะ
ครับเอ่อ วันนี้ที่เข้ามาร่วมอบรมกันแล้วก็มาร่วมรับฟังกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนในกลุ่มไหนครับ
ก็เป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะค่ะที่มีสิทธิสามารถเข้าถึงการตรวจได้
ครับ ครับ
ซึ่งนี่เป็นวัยทำงานเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็เราเน้นกลุ่มผู้หญิงซึ่งต้องการให้เข้าถึงการตรวจปากมดลูกมากที่สุดค่ะ
อืม ครับ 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 ในฐานะท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วันนี้เราจะมาให้ความรู้กับประชาชนแนวนโยบายอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นแนวนโยบายที่สามารถที่จะทำให้ผู้ประชาชนทั่วไปอะค่ะสามารถคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็เข้าถึงบริการได้มากขึ้นค่ะ
อือฮึ
รวมถึงให้ความรู้ด้านเกี่ยวกับด้านวัคซีนมะเร็งปากมดลูกด้วยค่ะ
โอเค
พันกว่าคน ผมเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ งั้นพวกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็ต้องผ่านมาทางราชวิทยาลัยแต่อีกหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องต้องให้ความรู้ประชาชนนะครับ ซึ่งประชาชนส่วนมากก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปบอกว่าราชวิทยาลัยจะมา ให้ความรู้อะไรยังไงแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับเช่นเช่นเดียวกับวันนี้ ผมได้รับเชิญจากทางชุมพรนะว่าอยากให้มาประชาชุมพรฟัง เอ่อต้องพูดความจริงเลยนะว่าทั้งชีวิตเนี่ยตอนนี้หกสิบกว่าแล้วนะอายุไม่เคยมาชุมพรได้มีโอกาสที่จะมาจังหวัดชุมพรแล้วก็ได้มาให้ความรู้ ผมเมื่อกี้ได้รับทราบจากคนที่สั่งการว่าผู้ฟังส่วนมากจะเป็นพวกส่วนมากเป็นประชาชนเป็นอสมอะไรทำนองนั้นถูกไหมครับก็พยายามจะพูดเป็นภาษาไทยเป็นภาษา อะไรนะเข้าถึงกันระหว่างใจเราทั้งสองฝ่ายนะครับจะได้จะได้เอาไปใช้บอกต่อชาวบ้านได้ผมมุ่งหวังนะครับ มุ่งหวังว่าจบการฟังวันนี้แล้วเนี่ย ท่านจะสามารถเอาไปอธิบายต่อ ให้แก่ชาวบ้านทั้งหลายทั่วไปที่อยู่ใกล้ๆท่านเนี่ยให้รู้และเข้าใจเพื่อจะปฏิบัติตัวได้ถูกต้องโอเคนะครับ มันลูกจังเลย ตรงสะดือนะแค่พูดนี่ก็มั่วแล้วรัวเลย ถ้ามดลูกตรงถึงสะดือเนี่ยเธอใกล้ตายแล้วล่ะค่ะฝรั่งเขาเรียกขนาดประมาณลูกแพรซึ่งฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเอาเป็นของไทยก็ประมาณลูกชมพู่ แต่ชมพู่เล็กๆหน่อยนะ อยู่ตรงไหน มันจะอยู่เวลาผู้หญิงยืนเนี่ยเวลาเรายืนเนี่ยนะโทษนะครับตรงบริเวณก้นตรงบริเวณช่องคลอดเนี่ยมันลึกๆเข้าไปเนี่ยถ้าเราผ่าเข้าไปมันจะเป็นคล้ายๆกล้ามเนื้อคล้ายเปยวน เป็นเปยวนห้อยอยู่ข้างล่างมดลูกจะอยู่ในแอ่งของของเปยวนที่อยู่ข้างล่างถ้าคุณยืนเนี่ยมันจะเป็นเปยวน เพราะฉะนั้นมดลูกเนี่ยเราคลำไม่ได้ เนื่องจากมันเล็กตำแหน่งที่มันอยู่เนี่ยอยู่ใต้หัวเหน่ากระดูกหัวเหน่ารู้จักใช่ไหมครับ เลยเลยช่องคลอดขึ้นไปเนี่ยมันจะกดไปนะเป็นกระดูกนะมดลูกจะอยู่ลึกๆลึกๆเลยนะไม่ใช่ตรงหัวเหน่านะถ้าใครว่างๆไม่มีงานทำนั่งเกานะครับ เห็นเห็นเห็นข้างๆก้อนนั้นใช่ไหมครับ เขาเรียกรังไข่ รังไข่เนี่ยมีสองข้างนะครับรังไข่ไม่มีข้าง รังไข่นั้นตัดทิ้งไปข้างหนึ่งก็อยู่ได้นะ ตัดทิ้งสองข้างก็ไม่ตายนะแต่ว่าเสี่ยงกระดูกพรุน นะครับผู้หญิงที่อายุเยอะตัดรังไข่สองข้างเนี่ยเสี่ยงกระดูกพรุนเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นเนื้องอกเนื้องอกแล้วหมอตัดรังไข่ไปสองข้าง อาจจะต้องกินฮอร์โมนทดแทนเพราะรังไข่มันมีหน้าที่สำคัญอันหนึ่งคือเขาเรียกปากมดลูก